บ้านน้องน้ำน้องก็แค่ท้องมาส่วนบ้านพี่ยา พอน้ำมาท่วมหลัง ควาย ลำบากลำบนต้องดิ้นรนทนทุกข์กายเห็นน้ำลากมาเป็นสายเป็ดไก่วัวควายต้องว่ายน้ำนี้ ก่อนเคยรักกันจนเพื่อนอิจฉาแต่พอน้ำท่วมนาน้องทิ้งต้นกล้าไปควงเศรษฐี หมู่บ้านเนินงามตำบลโคกสวยทำเลดีได้ข่าวเจ้าย้ายไปซื้อที่ปลูกบ้านสวยดีไม่มีน้ำท่วม พี่ก็รู้ถึงน้ำจะท่วมหลัง เป็ด คงไม่ได้เพชรเม็ดงามเจ้าทำซ้ำรวมวันน้องจากไปพี่แอบร้องไห้จนตาบวมหัวอกพี่ช้ำจนน่วมน้องคำกำกวมยิ้มลาเสียด้วย หน้าหนาวหนาวจนชวนให้ใจเหงา พี่ยังคิดถึงเจ้าแม่สาวเนินงามตำบลโคกสวยจากไปนานแล้วเจ้าคงสุขล้ำและร่ำรวยพี่ได้แต่คอยวันถูกหวยจะไปอวดรวยซื้อที่ข้าง เธอ พี่ก็รู้ ถึงน้ำจะท่วมหลัง เป็ด คงไม่ได้เพชรเม็ดงามเจ้าทำซ้ำรวมวันน้องจากไปพี่แอบร้องไห้จนตาบวมหัวอกพี่ช้ำจนน่วมน้องคำกำกวมยิ้มลาเสียด้วย หน้าหนาวหนาวจนทวนให้ใจเหงา พี่ยังคิดถึงเจ้าแม่สาวเนินงามตำบลโคกสวย จากไปนานแล้วเจ้าคงสุขล้ำและร่ำรวยพี่ได้แต่คอยวันถูกหวยจะไปอวดรวยซื้อที่ข้าง เธอ
เย้
ครับ
น้องซันสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องซันครับสวัสดี
ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เพลงนี้มีชื่อเพลงว่าน้ำท่วมหลังเป็ด
ครับ
โอ้โหความหมายเป็นยังไงเนี่ย
เออ
ความหมายเพลงนี้คือหมายความว่าคือมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วพี่ที่น้ำจะท่วมหลังเป็ด
เออเพราะเขาลอยได้ไง
ถูกไหมครับ
อ๋
อ่า
อ๋อแสดงว่าความรักก็เป็นไปไม่ได้เห
อ
เหมือนความรักของเราที่อยู่กับน้ำท่วมหลังเป็ดคือเป็นไป
รอ
ครับ
ไม่ได้ครับ
คุณไปแอบรักเขาก็เลยแบบเขาก็ไม่รับคุณตอบงี้หรอ
ใช่ชีวิตนี้ก็ได้แค่แอบรัก
เขาก็เลยคุณเขาให้เป็ดคุณคืน
ใช่
คือไม่มีทางหรอก
ใช่ครับ
มันเศร้านะเพลงเนี้ย
แต่เขาจะว่าผมเจ้าชงเจ้าชู้กันไม่รู้แต่ก็ได้แค่แอบรักนะ
ตรงชีวิตจริงไหมเพลงนี้ตรงชีวิตจริงไหม
อะไรนะ ผมเหรอ
อืม
อืม
ก็มีบ้างตามวัยรุ่นเรามีแอบชงแอบชอบอยู่แล้วนะฮะแต่ก็อะไรอย่างเงี้ยมีอยู่แล้วแต่อาจจะไม่ได้ถึงขนาดเพลง
อืม อืม อ่า
เพลงนี้เป็นแนวทำนองเพลงช้า
ครับ
ซันก็ผ่านมาหมดแล้วซิงเกิลไวซิงเกิลเร็วซิงเกิล โดนใจไหมใช่ตัวเองหรือเปล่าเพลงนี้
ต้องบอกว่าเพลงช้าๆลูกทุ่งจ๋าๆมันยังไม่เคยได้ทำครับครั้งนี้อยากขอบคุณครับที่นำเพลงลูกทุ่งช้าๆจ๋าๆมามอบให้กับซันครับ
อืมอืม อืม
ครั้งหนึ่งชีวิตเราเป็นนักร้องลูกทุ่งมีเพลงแบบนี้ให้กับตัวเองก็ถือว่าชอบครับแล้วก็ดีใจ
อืม
เพราะว่ากลิ่นอายความการร้องเพลงของซันเพลงเนี้ยมันรู้สึกเหมือนเป็นลูกทุ่งแบบดั้งเดิมเลยนะ
อืมอืมอืม
ใช่ครับ
มันรู้สึกแบบลูกทุ่งแท้ๆเลยมันยากไหมกับการที่ซันต้องมาร้องแบบ
ครับ
original ลูกทุ่งแบบนี้เลย
ยากนะพี่เพราะว่า
อืม
อืม
เวลาอยู่กับพี่ฟอร์มเราจะร้องยุคใหม่ละไรอันอย่างเงี้ยทำเพลงยุคใหม่เพิ่มขึ้นตอนนี้แต่พอเรากลับมาร้องเพลงลูกทุ่งจ๋าย้อนไปตอนที่เราประกวด
ครับครับ อืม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  อืมอืมอืม
แล้วบอสหม่ำคุมด้วย
อืมอืมอืม
อืม
ตอนนี้โอ้โหแต่ละคำเนี่ยเป็ดคำว่าเป็ดอะไรเงี้ย
อ๋อแสดงว่าที่เขาบอกว่าเพลงนี้ซันน่ะเข้าห้องอัดแต่ละเพลงน่ะยากเพราะมันมีคำที่เราไม่ถนัด
ใช่ครับ
คำว่าเป็ดนี่เหรอ
เป็ดแต่แต่คือเรา
คำว่าเป็ดร้องยังไงให้มันเป็ดอย่าไม่ใช่เป็นเปรตนึกออกปะใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อืมอืม
สาธิต
ผมเหรอเป็ดพี่อุ่นพี่พี่เป็นพี่อุ่นเป็นไงครับเป็ด
พี่อุ่นไป
เป็ด
โอเคโอเค
คีมมัน
ติดแล้วเห็นไหมไม่ได้ไงไม่มีความสามารถไงต้องแบบน้องซันเนี่ย
เป็ดหนึ่งสองสาม
เป็ดไก่วัวควายต้อง
โอ
อุ้ย
ว่ายน้ำนี้
้
มันไม่ใช่คำว่าเป็ดคือเป็ดหางของคำว่าเป็ดอะมีเอื้อนด้วย
ใช่เป็ด แบบนี้ครับ
หนึ่งสองสาม
เป็ด
ไม่เป็นไรค่ะเป็นไก่ดีกว่าอะ เอ็ม วี นี้เล่นเองด้วย
ครับ
เมื่อกี้มีการกอดในที่นอนด้วยนะคุณมองเขา
อ๋อใช่ใช่ต้องมองครับ
คุณอินไหมอิน
คนนี้ป่ะคนนี้ป่ะที่ซันบอกว่าไปแอบชอบเขาในกองถ่ายนี่ใช่คนนี้ป่ะ
อะไรนะ ไม่ใช่แหนข่าวไวเหลือเกินนะ
ไม่ใช่เหรอ
พูดอะเขาเชื่อทั้งหมดเลยนะเนี่ย
เออ
เออแต่ว่าเขาน่ารักนะแล้วคุณ inner เขาดีมากจริงๆนะ
เอ อ
คือ
ยากไหมถ่าย เอ็ม วี เพลงนี้
ยากไหมครับร้อนมากเพราะเป็นครั้งแรกที่เราอุ้มเป็ดด้วย
ครับ
แล้วเราต้องทำให้เขาอะอยู่กับเราอะบางทีเขาก็ดิ้นของเขา
เดี๋ยวซันถ่ายช่วงไหนอะที่ผ่านมาเหรอ
ใช่ครับประมาณ
หน้าร้อนแต่คุณห่มผ้าห่มนวมนะเมื่อกี้ที่พี่เห็น
ก็คือย้อนไปทำเป็นอากาศแบบหนาวๆไงอีกครั้งหนึ่งใช่ครับ
โอ้โห อัดใช้เวลานานไหมในการอัดเนี่ย
ถ่ายเหรอครับก็ประมาณอัดเพลงใช่ไหมพี่
อืม อัดเพลง
อัดเพลงก็ประมาณชั่วโมงกว่าครับแล้วก็ไปแก้คำว่าเป็ดไก่วัวควาย
อัดเพลงทั้งหมดอะชั่วโมงกว่าแต่ไปแก้คำว่าเป็ดเดือนกว่าถูกป่ะที่พี่ได้ยินมา
ใช่ครับพี่ประมาณเดือนกว่าอะไรอ่ะ
เออ เอ็ม วี ก็มานั่งบนหลังคาทุกสิ่งทุกอย่างไม่เคยทำทำมาหมดเนาะ
ไม่ใช่ครับ
ปล่อยเรียบร้อยแล้วตอนนี้หนึ่งแสนกว่ากว่าวิวแล้วนะ
อ๋อครับอ๋อใช่ครับ
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วคุณเพลงไม่ธรรมดานะ
ครับ
ฟังได้ที่ไหน
อืม
ฝากด้วย
ฟังได้ที่ไหนฝากที่ไหน
ฟังได้ที่ YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับ
อืม
เออใช่ครับฝากด้วย
เอาอีกสิพูดเยอะๆ
ก็ต้องบอกว่า YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดตอนนี้มีหลายเพลงมากนอกจากเพลงซันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆนี้เร็วๆนี้มา
อ๋ อ
ครับ
อีกครับ
อ่า
อ่าแต่ตอนนี้ฝากก่อน
แล้ว จะบอกว่าในเรื่องราวของเพลงน้ำท่วมหลังเป็ดเนี่ยเป็นเพลงที่เราถนัดเพราะว่าหนึ่งแหละพื้นฐานความเป็นลิเกของซันทำให้ร้องเพลงลูกทุ่งลักษณะแบบนี้ถนัดมากถูกไหม
ครับ ใช่ ใช่ครับก็ชื่นชอบเพราะเราชอบขยี้คำอย่างเงี้ยชอบฟังเรารุ่นเก่า
อืม
ครับ
แล้วเราได้มาร้องเป็นเป็นตัวเราแล้วตอนนี้
อืม ตอนนี้เหมือนคุณทำงานหนักมากนะหนึ่งแหละนอกเหนือจากการทำเพลงด้วยสองคุณมีละครเวที
ครับ อืม ใช่ครับมนต์รักลูกทุ่ง
ซ้อมไปถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มที่จะสำเร็จลุล่วงได้ดีแล้วครับเพราะเรามีทั้งเพลงทั้งเต้นด้วยแล้วเป็นครั้งแรกที่เราต้องเริ่มเจออะไรใหม่ๆแล้วก็เป็นที่สุดของนักแสดงนะครับละครเวที
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับ
ก็ขอบคุณโอกาสมากครับฝากด้วยครับ
มันท้าทาย
และในในละครเวทีนี่เราจะได้ฟังน้ำท่วมหลังเป็ดไหมอ่ะ
ไม่น่าจะอุ้ยอุ้ยแต่มัน
ไม่ไม่
เผื่อเออ
เข้ากันนะพี่
เพราะว่าบุคลิกในในละครเวทีที่คุณเล่นก็จะเป็นแนวแนว
เออ เป็นแว่น
อย่างนี้ด้วยใช่ไหม
เป็นแว่น
ไปบอกผู้กำกับเลยบอกว่าผมขออุ้มเป็ด
ขออุ้มเป็ด
แล้วก็ตอนเปิดตัวของเล่นเป็นบทไอ้นะนะ
เป็นไอ้แว่น
ไอ้แว่นน่ะหลังเป็ดไปเลยพี่จริงๆคำว่าหลังเป็ดเนี่ยแทรกไปในอุนเนอร์
ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
ก็ได้
ใช่ไหมมา
เขาโยนมาทางนี้แล้วเหรอเพราะว่ามันต่อกันโชว์ผม
เออ
อ่า
นี่สิบแปดสิบแปด
นึกสองไง
อ่า
นี้
แปด
อันนี้มนต์รักลูกทุ่ง
ธันวาเริ่ม
เออสองสาม
ธันว
ธันวา
สองสาม
า
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรให้พี่อุ่นอุ้มเป็ดแล้วก็ไปอุนเนอร์แมนก่อนได้
อุ้มเป็ด
ใช่
ไม่ได้ค่อยโยนมาฝั่งนี้ต่อ
ใช่
ถูกต้องแต่ต่างกันนิดเดียวเลย
ครับ
อะไรคะ
ของเขาบัตรจะหมดแล้วอันนี้ยังเหลืออีกเยอะเลย
ไม่พูดดีกว่า
กำลังไป แหม่
เออนี่
อยู่ๆให้อุ้มเป็ดซะได้
เออจะบอกว่าเพลงนี้น้ำท่วมหลังเป็ดเป็นซิงเกิลล่าสุดของน้องซัน
ครับ
อืม
นับนิ้วแล้วกี่เพลงสำหรับของตัวเองคนเดียวนะ
คนเดียวประมาณสี่สามสี่เพลงได้ครับเพราะประกอบละครด้วย
โอ
ใช่ประกอบตอ้นมากจะทำ featuring กับคู่นางเอกลิเกน้องหมิวบ้างแล้วก็
อ่า
อาร์ เอส เอฟ ตอนนี้ล้วนๆเลยครับ
อืม
อืม
แสดงว่าคุณเป็นอัลบั้มได้แล้วนะถ้านับเพื่อนๆร่วมๆกันด้วย
ใช่ใช่เป็นอัลบั้มได้นะครับ
อูหลายเพลง จำได้ไงงงเนาะ
ใช่แต่ไปที่ไหนคนเอ๊ะเพลงเราเพลงอะไรลูก ไม่จะไม่
ไม่ความสามารถคุณหลากหลายไง
ใช่
เออ
คนเลยจำไม่ได้
ใช่
แต่เขาเก่งอยู่แล้วครับเพราะว่าเพลงของเขาแม้จะหลายซิงเกิลเขาก็เก่งร้องคู่กับใครเก่งหมดตรงข้ามกับทอล์กโชว์คุณนะอะไรนะกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อุนเนอร์แมน Stand Alone ครับ
อาทิตย์หน้าแล้ว
จะพูดสัปดาห์หน้าบทตอนนี้ หกเปอร์เซ็นต์ แล้ว
นี่น่ารักที่สุดเลยนะคะ
ใช่
ครับผม
นี่ตอนนี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วได้เลือกซันอีกเรื่องหนึ่ง
เอ้ย
เคลียร์ใจนิดหนึ่งเมื่อกี้เขาบอกว่าคุณอยากร่วมงานกับเขานี่เรื่องจริงเปล่าเขาปูไว้
ใช่
อ๋อ
แล้วอยากเป็นพระเอกหนังพี่
เออ
อะไรนะพี่พระเอกหนังเขาเป็นคนน่ารักมากนะครับก็ก็คือสนิทสนมมาก
จริงเปล่า อย่าไปโดนตัวเขาอย่าไปโดนตัวเขาเขาชอบผู้ชายเด็กด้วยอืม
อ๋อเหรอ ให้พี่ต้องให้เลือกใช่ไหมให้เลือกใช่ไหม
อืม
อ่ะเอาไว้ครั้งหน้าค่อยร่วมงานกัน
เห็นไหมคิดคิดเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้คนมาฟังเพลงเยอะๆปล่อยไปเรียบร้อยแล้วขายของเลยจ้า
ครับฝากด้วยครับน้ำท่วมหลังเป็ดครับเป็นเพลงลูกทุ่งจ๋าๆตอนนี้อยู่ที่ YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์หรือว่าทาง TikTok ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับอนุรักษ์เพลงลูกทุ่งเอาไว้ครับไม่สูญหายครับผม
ขอบคุณมากเลยนะคะ
อ่า ครับขอบคุณน้องซันนะ
ขอบคุณน้องซันค่
ขอบคุณครับขอบ
กด
ะ
คุณครับ
Subscribe เลยนะครับยุ้งข้าวเรคคอร์ดการันตีคุณภาพโดยบอสหม่ำของพวกเราเนาะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
ครับผม